ใช้ทุนหมอคืออะไร วันนี้พี่นัทจัดคำตอบให้ค่ะ เมื่อน้องเรียนจบหมอแล้วนะคะ น้องก็ต้องมีการใช้ทุนด้วยค่ะ เพราะอย่างที่พี่นัทย้ำตลอดนะคะว่าต้นทุนการเรียนหมอนั้นไม่ได้เกิดจากการเป็นต้นทุนของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งเท่านั้น แต่เป็นต้นทุนของทั้งประเทศค่ะ โดยรัฐบาลจะเป็นคนสนับสนุนทุนให้กับน้องๆในการเรียนหมอตลอดทั้ง หก ปีค่ะ แต่ว่าเมื่อเรียนจบแล้วก็ต้องมีการใช้ทุน เอ๊ะแล้วการใช้ทุนคืออะไร อธิบายง่ายๆ การใช้ทุนก็คือการทำงานใช้ทุนนั่นเองค่ะ ซึ่งน้องๆนะคะจะต้องไปปฏิบัติหน้าที่เป็นคุณหมอในโรงพยาบาลของรัฐค่ะ น้องก็สามารถที่จะมีเงินเดือน โอ้โห ได้เงินเดือนตามวิทยาฐานะของคนเป็นหมอเลยนะคะ ได้มีงานทำด้วย อาชีพอื่นนะ บางทีเรียนจบก็ต้องลุ้นว่า เอ๊ะ เราจะมีงานทำไหม แต่อาชีพหมอไม่ต้องลุ้นเลยค่ะ มีงานจ่อมารออยู่ตรงหน้าเลยนะคะ แถมน้องๆก็จะได้ประสบการณ์ด้วย ส่วนการจะได้รับเลือกให้ไปใช้ทุนที่โรงพยาบาลไหน ก็ขึ้นอยู่กับระบบระเบียบการคัดเลือกของแต่ละโครงการที่น้องสอบเข้า รวมไปถึงสถาบันแพทย์ที่น้องกำลังศึกษาอยู่ด้วยค่ะ และหมอที่ใช้ทุนนะคะ เราเรียกกันว่า intern ค่ะ ส่วนระยะเวลาของการใช้ทุนค่ะ ขึ้นอยู่กับแต่ละโครงการที่น้องเลือกสอบเข้ามานั่นเองค่ะ แล้วพบกันในคอร์สนะคะ